อย่าลืมรับตรงนี้ด้วยนะครับ Wing Free e-sport นะครับโอ้โหหนึ่งพันสองร้อยไปเลยนะครับผม โอเค อันที่สามมาแล้วห้าหมื่นห้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJG Esport Channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาหา Wing Free กัน โดยวิธีนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ insert คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ แต่ก่อนหน้านี้คือผมเคยแนะนำไว้แล้วนะครับว่าให้รับเป็นไววาร์ปแทน แต่ตอนนี้เราจะรับมาเป็น Wing Free แทนนะครับ มาดูซิว่า หนึ่ง ชุดได้เท่าไหร่นะครับ แล้วตอนนี้หนึ่ง ไอ ดี เรามี เก้า ตัวใช่ไหมเราจะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับขั้นตอนง่ายๆนะครับ จะได้แบบเร่งรีบภายใน ห้า นาทีเสร็จเลยนะครับผม แล้วก็จะแถม field manual ให้อีกนะครับ คนอื่นเขาทำแค่ สิบ สิบห้า อันนะครับ ของผมทำให้เลย สี่สิบห้า อันนะครับ จัดไปโอเคระดับแรกเราก็เริ่มต้นโดยการสร้างโนวิดขึ้นมาเลยนะครับผม นี่แล้วก็คุยลัดข้ามลัดขั้นตอนไปเลยนะครับ นี่ ตรงนี้จะเร่ง speed ไปเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม เรามีทั้งหมดหนึ่ง ไอ ดี เรามี เก้า ตัวใช่ไหม เดี๋ยวเราจัดการไปเลยนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ เราจะใช้ระยะเวลาเพียงไม่ถึง ห้า นาทีนะครับผม อย่าลืมรับตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ทีเด็ดของเราคือตรงนี้เลยเอ๊หลังจากที่เราได้ชุดมาแล้วนะครับ เราก็ไปให้แม่ค้าของเราเลยนะครับทำเวลาหน่อยนะครับผม นี่โยนให้แม่ค้าให้หมดเลยนะครับ นี่ในหนึ่ง ไอ ดี ของเรามี เก้า ตัวใช่ไหมเราก็โยนให้แม่ค้าให้หมดเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปทำตัวที่สองต่อเลย โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็โยนให้แม่ค้าของเราเลย นี่แล้วให้แม่ค้าของเราไปเก็บนะครับผม ที่ฟักไข่อย่าลืมไปเก็บมาด้วยนะครับผม หลังจากที่เราได้ชุดอีเดนจากแม่ค้าเมื่อกี้รวมมาแล้วนะครับ เราสามารถเอามาแลกจากตู้ปันสุขตรงนี้ได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนอุปกรณ์มือใหม่นะครับ แล้วก็โอเค เราจะได้ใบตรงนี้มา นี่เลยนะครับ free ticket for Kafa Store นะครับ เราก็เอา free ticket ตัวเนี้ยมาแลกตัวเป็น Fly Wing นะครับผม ตอนนี้คือผมแลกไปแล้ว สองร้อย ชุดนะครับได้กันมาบานตะไพกันเลยทีเดียว นี่นะครับ วิธีการแลกง่าย ๆนะครับ นี่ครับผมแลกชิวๆกันไป โอเค หลังจากที่เราย้ายมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็แลกไปทั้งหมด สิบ ชุดแล้ว โอ้โห อย่างรวดเร็ว งั้นเดี๋ยวแถมให้อีกอันนึงนะครับ ปิดท้ายส่งท้ายกันเลย นี่ครับ แล้วก็แลกเป็น Fly Wing นะครับผม นี่ ไปครับ ไปไปไป นี่ สบายสบายนะครับผม Wing Free e-sport นะครับ นี่เลยครับเป็ดเสร็จแล้วเราก็จะได้ wing ทั้งหมดโอ้โห หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบกว่าอันเลยนะครับ ถ้าคิดเป็นเฉลี่ยแล้วเรามี สิบ ชุดเราจะได้ หกร้อย อัน ไอตัวนี้เราสร้างมา ยี่สิบ ชุดนะครับ ยี่สิบ ตัวละครเราได้มาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย อันกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินแล้วก็ประมาณ สองแสนสี่หมื่น นะครับ โอ้โห ภายในระยะเวลาแค่ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ได้มา สองแสนสี่หมื่น พร้อมกับ Fly Wing ที่เราต้องการใช้ไปยาวๆจนกว่าเราจะเปลี่ยน high class กันเลยทีเดียว น่าจะเป็นความรู้ที่คนอื่นเขาน่าจะรู้กันเกือบจะทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็เอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ เผื่อบางทีแบบว่าจะได้ช่วยประหยัดการซื้อจ่ายการซื้อของตัว Fly Wing นะครับ ก็งั้นเดี๋ยวเราไปแลก Field Manual กันต่อนะครับ ว่าจะได้ Field Manual อีกเท่าไหร่นะครับ เป็น Field Manual แล้วนะครับ โอ้โห มาดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ มีเจอปี้อยู่ เก้าร้อย อันนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลุยแลกเจลปี้กันเลยนะครับ ตอนนี้เจลปี้เรามีอยู่ เก้าร้อย อันนะฮะ ก็แลกไปเลยนะครับผม ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ในระยะเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง เราสามารถปั๊มตัวสมุด อี เอ็กซ์ พี กับตัว Fly Wing ได้เท่าไหร่นะครับ โอเค อันที่สองมาแล้วนะครับ ชิวๆกันไป โอเค อันที่สามมาแล้ว อันที่สี่ก็มาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ มาครับ อันที่ห้ามาแล้วรัวๆรัวๆไป มาครับตัวที่หกจัดไป มาครับอันที่เจ็ดของเรา นี่คูณไปเลยครับ เจ็ด ห้า สามสิบห้าแล้วนะครับ แล้วก็มาครับอันที่แปด มาครับอันที่เก้าของเราอันสุดท้ายนะครับ ไอ ดี หนึ่งมันจะสามารถสร้างได้แค่เก้าตัวนะครับ นี่เลย งั้นเดี๋ยวเราไปรวบรวมแล้วก็สรุปกันนะครับ โอเค แล้วอย่าลืมไปขายที่ฟักไข่ด้วยนะครับ นี่เราได้ที่ฟักไข่มาอีกเก้าอันนะครับผม อันละ หกพันสองร้อย เลย ได้มาอีก ห้าหมื่นห้าพัน แล้วนะครับ โอ้โห ตัวนี้ขายได้ โอ ซี เพราะว่ามีสมุดพ่อค้านะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ ว่าเราได้ทั้งหมดเท่าไหร่รายได้ที่เราได้วันนี้นะครับ เริ่มจาก Fly Wing นะครับ ที่เราเมื่อกี้เราได้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย อันใช่ไหม เอ่อ เรามีทั้งหมด ยี่สิบ ตัวละครนะครับ ก็คือตีไปกลมๆไปเลย สิบ ตัวละครละ หกร้อย Fly Wing นะฮะ ยี่สิบ ก็ หนึ่งพันสองร้อย Fly Wing นะครับ ตีเป็นเงินก็ประมาณ สองแสนสี่หมื่น เลยนะครับ ก็เมื่อกี้ที่ฟักไข่นะครับ ขายไปแค่ เก้า อันนะครับ ได้มาประมาณ ห้าหมื่น นะฮะ รวมเป็นเบ็ดเสร็จ สองแสนเก้าหมื่น แล้วนะครับ แล้วก็ไม่รวมเรทอีกนะครับ ตอนนี้คือมันแบกได้เท่านี้ ตัวสุดท้ายนะครับ ช็อตเด็ดของเราคือตัวนี้เลย ตัว Battle Manual นะครับ ตัวละครของเรามีทั้งหมด เก้า ตัวละครต่อหนึ่ง ไอ ดี นะครับ เราได้มาฟรีๆอีก สี่สิบเจ็ด อันเลยนะครับ นี่ครับก็ประมาณสี่กล่องครึ่งเลย ก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับ ฟรีๆ ถ้าคิดเป็นเงินแล้วก็ สองจุดเจ็ด เอ็ม เลยนะครับ รวมกับเมื่อกี้ สองแแสนเก้าหมื่น นะครับ ก็จะเป็นประมาณ สาม เอ็ม กันเลยทีเดียว โอ้โห เป็นอะไรที่คุ้มค่าที่จะทำมากเลยนะครับ ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ได้ถึง สาม เอ็ม นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นมูลค่านะครับ มันได้เป็นแบบไอเทมมาแทนอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ทำเนื้อหาอะไรดีๆแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับผม